มองเห็นไหมนะ ชึบ มืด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  อ่ะเสร็จแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว12428นะครับก็อัพน่าจะไปเยอะเหมือนกัน เปลี่ยนชุดอลูเกือบทั้งคันนะครับ เปลี่ยนใส่ speed ใหม่ให้แล้วก็ติด ลองใส่3เซลล์ให้นะครับ รีโมท ปุ่มนี้อย่าไปปรับมันนะ เพราะถ้าปรับปุ่มนี้มันจะทำให้รถ เดินหน้าได้บ้างถอยหลังไม่ได้บ้างนะครับเป็นปุ่ม trim นะครับปุ่ม trim speed นะมันค่อนข้างชิดนะครับส่วนตัวนี้ก็คือปรับ center ล้อนะครับ ตัวล่างก็คือปรับระยะคันชักของ ล้อนะครับว่าให้มันเลี้ยวมากเลี้ยวน้อย เดี๋ยวเรามาลองกัน ตกเย็น ลันลา ติดไฟให้นะครับ ชึบ ลองแตะนะ เดี๋ยวลองเล่นดู อู้ ไม่กล้าโหดมาก เดี๋ยวชุดอลูมันจะเป็นรอยครับ มอเตอร์ตัวนี้มันเป็น3,900 kV นะ ตัวนี้มันจะได้รอบปลายนะครับ ออกตัวจะไม่แบบไม่กระโชกโฮกห้างนะ แต่ว่าปลายไหลแน่นอน ถนอมเฟืองด้วยนะครับ ตัวนี้ ถ้าเราใส่พวก3,300หรือว่า 3,000 kV อ่ะ รอบมันจะได้ แต่ว่ารอบปลายมันจะหายนะครับ ไม่กล้าอัดมาก กลัวชุดอลูเขา เป็นรอย ขี้เกียจหรือเปลี่ยนให้ใหม่ จะมองเห็น ว่ารอบมันจะมานะครับ โอเค จบแล้ว จบกลับบ้านได้ โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ ของ เดี๋ยวนะ พ่อน้องแป้งหรือเดี๋ยวผม ขอโทษ โอเคเอาเป็นว่าจบแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวWL Toy นะครับ12428นะครับตัวนี้ก็อัพ เป็นชุดอลูนะครับก็อย่างที่เห็นว่าอุปกรณ์ก็ ค่อนข้างรื้อเยอะเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ตัวนี้ผมใส่เป็น speed นะครับ45แอมป์ให้แล้วก็เป็น มอเตอร์ก็เป็นมอเตอร์ 3,900 kV นะครับเป็นมอเตอร์ 3650 บวกนี้ speed มันใส่3เซลล์ได้นะครับเพราะอย่างเมื่อกี้ผมลองก็คือเล่น3เซลล์นะครับ ปลายได้นะครับต้นมันจะไม่กระโชกโฮกฮากเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่า kV ของมอเตอร์มันสูง แต่ว่าปลายมาแน่นอนนะครับจะมองเห็นว่าชุดอลูเกือบทั้งหมดเลยเหมือนกัน จะบอกว่าอลูเวลาชนนะมันจะมีปัญหาคือมันบิดแล้วมันก็จะเสียมันไม่สามารถดัดคืนได้ในกรณีที่มันชนหนักๆนะครับฉะนั้นเวลาเล่นก็ ใจเย็นๆนะอย่าโหดกับมันมากนะครับอย่าโหดกับมันมาก เวลาเล่นนะครับเล่นไปสักพักหนึ่งก็เอามือจับตรงนี้นะครับเหมือนผมเนี่ยเอามือแตะตรงนี้ถ้ารู้สึกร้อนมากๆนะครับก็คือให้พักรถนะครับเนื่องจากว่าแท่นมอเตอร์เขาอยู่ตรงนี้นะครับมอเตอร์เขาอยู่ตรงนี้นะมันก็จะระบายความร้อนลงมาหาน็อต4ตัวเนี้ยครับให้เรารู้ว่ามันคือ ตรงไหนนะครับ ตัวนี้เฟืองก็จะเป็นเฟืองเหล็กนะครับหน้าหลังหมดแล้วนะครับ ก็จะเหลือแค่เฟืองกลางตัวเดียวที่ยังเป็นเฟืองพลาสติกอยู่นะครับส่วนตัวอื่นก็เป็น ชุดอลูเกือบทั้งหมดผมว่าก็น่าจะจบและสำหรับคันนี้นะครับ ไม่น่ามีอะไรนะตัวนี้ก็แบต3เซลล์ใส่ลองเล่นเมื่อกี้ลองเล่นดูก็อาการก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ปลายไหลๆเล่นได้นะครับแต่เวลาเข้าโค้งอาจจะมีล้มบ้างนะครับเนื่องจากว่าโช้คสเปคนี้นะครับที่ขอมาคือพอดีผมทำตาม รูปที่ให้มาเนาะเพราะว่าไอ้ตัวโช้คสเปคเนี้ยมันเป็นโช้คที่ค่อนข้างนิ่มนะครับพอมันนิ่มปุ๊บมันก็จะมีอาการทิ้งหรือย้วยนิดนึงนะครับแต่ว่าเล่นตรงๆมันก็อาการมันดีกว่าของเดิมแน่นอนนะครับ โอเคสำหรับตัวนี้ก็จบแล้วรีโมทนะครับรีโมทเมื่อกี้คุยกัน รีโมทเวลาอุ้ยแตะไกลปืนรีโมทนะครับเวลาเล่นนะครับตอนนี้ผมตั้งค่อนข้างชิดนะครับก็คือตั้งตรงนี้นะครับเนี่ยทิมตรงนี้ไว้นะครับตั้งค่อนข้างชิดเพราะว่าถ้าสมมุติว่า ไม่ชิดมันจะทำให้มันรถมันถอยหลังไม่ได้นะครับก็เลยชิดนิดนึงถ้าเราจะปรับหนีก็ได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยปรับหนีขึ้นมาก็ได้นะครับลองหมุนหานะครับหมุนหา ให้มันเดินหน้าได้ถอยหลังได้นะครับตัวนี้เป็นตัว trim นะครับ trim รีโมทนะครับ trim speed นั่นแหละครับ นะครับลองดู ตัวนี้ก็จะปรับ ระยะเขาเรียกว่าปรับ center ล้อนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือปรับระยะคันชักของล้อว่าให้มันทำงานมากหรือน้อยนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมว่าผมปรับไว้พอดีแล้ว ถ้าสมมุติว่าเราปรับไว้สูงเกิน มันก็จะทำให้ รถมันเลี้ยวแล้วฝืนนะครับเนี่ย เพราะถึงเราปรับสุดก็เหมือนเดิม ถ้าสมมุติว่าระยะคันชักมันแค่นี้นะครับ ถ้าเราไปปรับสุด servo มันจะทำงานหนักเกินไปนะครับ โอเค จะประมาณนี้นะครับ servo ก็ถือว่า นิ่มนะครับ คืนตัวให้ดี โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ